Little
นักทีทำอะไรอยู่คะ
Was
อ่าฮะโอเค
Normal bed is like this, and this is like, look.
เตียงเก่า daddy ก็เกือบ 7,000 ยูโร
War auch gerne.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปซื้อที่นอนกันค่ะ อยู่บ้านมาเกือบปีแล้วนะคะ เพิ่งจะได้แบบว่า ซื้อที่นอนจริงๆซื้อแล้วรอบหนึ่งแล้วมันมีปัญหา ก็เลยแบบว่าคือรอนานมากรอนานรอนานไม่มาสักทีเป็น 4-5 เดือน <laughs> ก็เลยต้อง cancel ไปนะคะ แล้วนี่ก็เลยแบบรอมารอไม่ใช่รออะไรนะ รอเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อที่นอนนะคะ <laughs> ซื้อที่นอนยังต้องรอเก็บเงินเนาะ แล้ววันนี้ฤกษ์งามยามดีเราจะได้ไปซื้อที่นอนใหม่ เดี๋ยวเราจะพาไปเลือกที่นอนกันค่ะ ฟิลลี่ เราไปไหนนะ รู้ไหมว่าเราไป
No.
อะไรนะ ไปไหนนะ
No.
ซื้อที่นอน ก็วันนี้นะคะ เป็นวันพฤหัสเนาะหม่ามี้ไปเรียนมาเสร็จแล้ว แล้วก็ไปรับฟิลลี่ที่โรงเรียน ส่วน daddy วันนี้หยุดงานนะคะ หยุดงานเพื่อที่จะไปซื้อที่นอน เพราะว่าถ้าไม่งั้น daddy จะหยุดวันอาทิตย์วันเดียว แล้วก็วันอาทิตย์ทุกอย่างปิด เราก็ไปซื้อไม่ได้นะ ก็เลยต้องแบบหยุดงานวันหนึ่งวันธรรมดา แล้วก็ไปเลือกซื้อที่นอนกันนะคะ ค่ะ แล้วที่เรามาวันนี้นะคะ ก็ชื่อว่า Segmüller นะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆอีเกีย แต่ว่าเป็นแบบของมันจะแบบว่ามีคุณภาพกว่าของจะคุณภาพดีกว่า จะว่าอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าเราคิดว่ามันมีหลากหลายกว่า แล้วก็มีคือหลายๆยี่ห้อมารวมกันในนี้นะคะที่นี่เขามีที่นอนยี่ห้อที่เราอยากได้ขาย เราก็เลยต้องมาที่นี่นะคะ และที่นี่ Cherry เคยมาครั้งหนึ่ง คือแบบโอ้เข้าไปแล้วสวรรค์อ่ะ คือแบบชอบอ่ะ มันมีของเยอะ มีชุดเครื่องครัวของใช้ในครัว คือมีเกือบทุกอย่างที่ใช้ในบ้านนะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์อะไรมีหมด ก็เดี๋ยวพาไปดูกัน Princess ของเรานะคะ หลับอีกตามเคย Princess <laughs> เป็นหน้าที่ daddy อุ้มไปค่ะ <laughs> บ้านนี้ไม่ใช้รถเข็นนะคะ เพราะเรามี daddy <laughs> โอ้ยตื่นได้แล้ว <laughs> ดูเหมือนที่นี่เขาจะมี Oktoberfest <laughs> ดูสิ โอ้ยมี live music ด้วยนะคะ มีม้าหมุน มีของเล่น มีเหมือนเป็นงาน festival สักอย่าง
Free entry.
อ๋อ you wanna come
Music is uh,
<laughs> นี่ live music <laughs> ค่าเข้าฟรีค่ะ มาถึงก็จะเจอโซฟาก่อนเลยนะคะ วันก่อนเราก็มาดูไว้ของที่นี่
First, and then
<laughs>
the cart is done already. Or maybe Daddy is done already. I'm not, but
Sure. Daddy is not done easily. อันนี้เหรอ อยากได้โซฟานี้เหรอ <laughs> ไป Daddy ไปแล้ว <laughs> ไปเร็ว ไปเร็ว Daddy ไปแล้ว นู่นนู่นที่ลิฟต์ ไปเราต้องไปซื้อที่นอนก่อน พอบอกมาซื้อที่นอน ไม่ให้ดูอย่างอื่นเลยค่ะ บอกว่าแค่ซื้อที่นอนอย่างเดียวก็หมดตังค์แล้วค่ะ อ๋อ อันนี้มุมสวนนะ เออ สวยดี ดูสิ เสื้อผ้าเด็กก็ยังมีขายเลยค่ะ มีทุกอย่าง นี่ค่ะ ผ้าม่าน ไม่ใช่ผ้าม่าน อ๋อ ผ้าปู ผ้าปูนี้เขาก็สั่ง อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้เป็นผ้าพวกแบบทำเฟอร์นิเจอร์ ทำเก้าอี้ ผ้าปูที่นอน หมอน โอ้ย pillow นี่ที่นอนนะคะ ไหนคือยี่ห้อที่เราเล็งไว้ ยี่ห้อที่เราเล็งเอาไว้นะคะ Tempur อยู่นี่เอง Here, honey. How is it? Too soft? Maybe you need something firm, more firm. นอนสบายมาก ดูดวิญญาณมาก ดูสิ สบายจังเลยอ่ะ
And this is the softest one, and this is something in the middle. Aber da gibt es ja auch unterschiedliche Größen, aber das ist jetzt ja nur.
Eigentlich, wenn Sie einen Matratzenschoner
สบายไหมคะ
Ja,
สบายไหม ขึ้น ไปนอนกับ daddy สิ
nehmen, ist das bestimmt.
ja.
Bei 1,80 und dann die haben ja so einen Gummibund, das können Sie unter die Matratze, das hält die Matratze auch schon ziemlich zusammen. Finde ich sogar ein bisschen angenehmer als sowas in der Mitte irgendwie.
Okay.
Das spürt man schon, aber es ist halt auch eine Lösung. Das wäre jetzt.
เขาบอกว่าการันตี10 ปีนะคะ ถ้าสมมุติเรา นอนแล้วมันเป็นแอ่งเนี่ย
Okay, und Mama und Papa
ก็นอนไป5 ปีแล้วมันเป็นแอ่ง เขาจะเปลี่ยนที่นอนใหม่ให้นะคะ
insgesamt dann verknüpfen, das
เลือกแล้วนะคะ
Ja, deshalb würde ich mich eher
เอาอันนี้
die Matratze.
เดี๋ยวไปดูเฟรมไปดูเตียงกัน คือแบบใหญ่มากค่ะที่นี่คือ มีให้เลือกเยอะมาก ไปเลือกเตียงซิจะเอาเตียงไหน ฮะ เอาเตียงไหนระวังหล่นนะ กลัวไหม กลัวไหม
Ja.
Und beim Polsterbett, wenn es also Stoffbezug ist, habe ich zwei Modelle
ฟัง เขาไม่รู้เรื่องค่ะ
einlegen können, was sie sich ausgesucht
Okay.
haben.
เตียงก็ต้องมาคนละแผนกคนละเซลล์
Okay. Okay. Ich muss nur kurz übersetzen, weil sie spricht kein Deutsch.
อีกนะคะ คือนี่นะคะเราสามารถเลือกดีไซน์นะคะ แล้วเราก็เลือกแบบถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นผ้าแบบไหนได้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนสีได้หมดเลยนะคะ แค่เลือกดีไซน์ แบบนี้นะคะก็เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนสีได้เหมือนกัน แล้วก็
Dieses.
Okay. So if you want to adjust it, is only this or this possible?
เลือกเปลี่ยนหัว ได้ โอ เค
If you don't want to adjust it, you can choose another one.
โอเค โอเค
Weil das zum Beispiel finde ich jetzt auch.
สามีเลือกดีไซน์นี้นะคะ เราตกลงกันว่าชอบดีไซน์นี้ แต่ว่าไม่ชอบผ้า ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผ้าได้นะคะ อะไรลูก โอเค
Das ist wirklich,
เลือก สีได้นะ
es gibt ganz klar, es gibt.
คะ
Runter.
Red one? <laughs> No. Yeah, something like this.
Ja.
But I have some more. Geht auch noch, ist auch noch soft, aber ist ein bisschen grob.
No, I don't like this.
Okay. Okay.
Lieber was, also so eher sowas in die Richtung, ne?
Yeah, I like this one too.
Ja.
เอาเข้มขึ้นนิดนึง
Im Rahmen, ja, das ist alles kein Thema.
Ja, ist alles absolut.
Ja.
Genau.
และนี่นะคะ แผนกที่หม่ามี้ชอบมาก อยู่ได้ทั้งวันให้มาอยู่นะคะ เอาไปไหนกันแล้วอ่ะ เฮ้ย ฟิลลี่หิวนะคะ เรามาหาอะไรทานกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ เขามีรีสอร์ทอยู่ในนี้ด้วยนะคะ
Ja.
ไปฟิลลี่กินอะไรคะ กินอะไร เมื่อกี้จะกินอะไร สั่งอะไร
Little
นักทิชด้วยเหรอ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วค่อยกินนักทิชโอเค และนักทิชเอาเป็นอะไรคะ
Ice cream smoky.
ไอศครีมสมูทตี้อ๋อ หิวมากไหม มากเหรอ โอเค
Oh.
เช่นเคยค่ะชนิเซลอ่ะฟิลลี่ ฟิลลี่หิวมาก เอ้ย ระวังมือลูก เปื้อน อร่อยไหม อร่อยไหมคะ หิวหรืออร่อยแยกไม่ออกแล้วค่ะ daddy กินเบอร์เกอร์ อร่อยไหมสลัด ชอบไหม <laughs> กินผักเก่งจังเลยค่ะ อร่อยไหมคะ อ่า กินเข้าไปเลยทั้งคำ มันเล็ก เออ เบอร์เกอร์อีกไหม เอาอีกไหม อ่ะ กินเบอร์เกอร์ แย่งเบอร์เกอร์ daddy กิน <laughs> อร่อยไหม
Oh.
<laughs>
Ab und ab.
เบอร์เกอร์กับชนิเซลฟินลี่ว่าอะไรอร่อยกว่ากัน อะไรอะคะ เบอร์เกอร์อร่อยกว่าใช่ไหม
It's actually yummy. It's very, very yummy.
Really? What is yummy?
What is that?
What is that?
Burger Daddy, burger daddy, burger daddy, burger daddy.
<laughs> Daddy's burger.
Nein, nee, ist ruhig. Kannst du haben. Vorsicht, da kommt das Fleisch raus. Hier, da musst du mal abbeißen. Ja. Kannst du ihn aufessen. Ess mal ruhig auf.
ไม่เอาแล้วเหรอ
Willst du nicht mehr? Soll der Papa den Rest aufessen?
กลัวมือเปื้อนอ่ะ
Bist du sicher? Aber der Papa isst jetzt auf einen Schlag, ne?
แหม ไอติมนี้ไม่พลาดเลยนะ
Okay.
กินด้วยได้ไหมคะ
No. Da.
เวซ่าน่ะ
Dankeschön.
กินด้วยได้ไหมคะ ได้ป้อนหน่อยสิอุ้ยมีสมาร์ตี้ด้วยอ่ะ ป้อนหมามีหน่อยได้ไหมอ่ะฟิลลี่กินก่อนฟิลลี่อ๋อป้อนหมามีคำหนึ่งค่ะหมามีเอาสีชมพูได้ไหม สี เขียวก็ได้เขียวก็ได้
Ja, alles gut, danke.
ฟ้าก็ได้ สีอะไรก็ได้
ฟ้า
อ่ะฟ้านะอ้าวเขา ขอบคุณค่ะ กินอิ่มแล้วนะคะ <laughs> ต้องกลับไป จ่ายเงินกันต่อนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เขาก็ต้องทำออเดอร์ทำอะไรเนาะ ยังไม่ได้จ่ายเงิน เพราะฟินลี่หิว ระหว่างที่ daddy ไปฉี่ เราก็มาดูของเล่นๆให้สบายหูสบายตานะคะ พวกอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวนะคะ ฟินลี่อยากได้อะไรตรงนี้ไหมฮะ อยากได้อะไรตรงนี้นะ ดูซิ ชี้ดูซิอยากได้อะไร ดูซิอยากได้อะไร อย่าเดินไปกระแทกอันนี้นะ ตกแตกนะ แต่เท่าที่เคยได้ยินนะ ถ้าเกิดว่าเด็กเด็กนะคะ แล้วเขาเดินไปชนกระแทกของตกแตกนะ รู้สึกว่าเขาไม่คิดตังค์นะประเทศนี้อะเอาทัพพีไม้เหรอ อ๋อ เห็นเป็นรูปหน้าคนอย่างนี้ใช่ไหมเลยอยากได้ ไม่ได้ใช้ค่ะทัพพีไม้ เอาอะไร
Tissue.
เอา wet tissue wet tissue นี้ไม่เช็ดปากลูก มาเช็ดไปแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวปากมันจะแห้งๆ ไว้เช็ดมืออย่างเดียวได้ ดูความกว้างนะ สองด้าน สุดไปตรงนู้น แล้วก็เดินไปสุดตรงนี้นะคะ มันกว้างมากเลยอะ ทำอะไรคะ
We talk tomorrow.
ทำอะไรอยู่คะ <laughs> ทำอะไรคะ
La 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 la.
อาหา วิ่งดีๆเดี๋ยวล้มอีก <laughs> อุ้ยอยากได้ชุดเหรอ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว <laughs> อยากได้ชุดว่าแล้ว อ๋อ ไปไปไปเดี๋ยวค่อยซื้อไปก่อน ไปจ่ายค่าที่นอนก่อนไป ลองหมอนนะคะ
Ja.
It's perfect นะ this one I love it. ฟิลลี่เอาไหม <laughs>
Harder or softer.
ต้องซื้อฐานนี้ด้วยนะคะ อีกแยกต่างหากนะคะเทลล่า
So it's not like on a normal bed is like this.
อ่า ฮะโอเค
And this is like, look.
อ่า
It's like
อ่าฮะโอเค
bouncing.
โอเค
Achtung, gehen wir da raus.
ก็คือซื้อที่นอนแล้วเนี่ย ก็ยังต้องซื้อฐานรองที่นอนข้าง ล่างด้วยนะ
Leg dich da mal drauf, Finley.
ซึ่งไอ้ฐาน
Guck mal, ob das gut ist, weil so ist
เนี้ยมัน จะสามารถปรับได้ให้แข็งให้อ่อน
das.
และ เด้งๆอะไรอย่าง
Mach deine Schuhe aus.
เงี้ย
Nee, kannst du auch anlassen. Du kannst die Schuhe da drauflegen.
แค่ ฐานนี้ก็
Das ist extra dafür da.
ราคาแบบว่า
Lass die Schuhe an.
<laughs> เกือบเท่าที่นอน อ๋อ
Gut.
ชอบไหม นิ่มไหม นิ่มไหมคะ นิ่มปะ สรุป ทุกอย่างเรียบร้อย เดี๋ยวเดินลงไปจ่ายเงินข้าง ล่าง
Wir haben es gekauft hier.
ไป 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 จ่ายตังค์ไป
Wir müssen nur noch bezahlen.
<laughs> ไปจ่ายตังค์
Das kann man doch nicht tragen.
Nein, das kriegen wir geliefert. It's already almost 6.
Warum dauert es so lange?
เดี๋ยวลงไปจ่ายตังค์เสร็จก็กลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่ามีเด็กงอแงนะคะ นี่ที่ได้วันนี้ก็มีแค่หมอน2ใบ นอกนั้นต้องรอ เกือบ2เดือน <laughs> เวลาซื้อของที่นี่เขาก็จะทำเป็นบิลให้นะ แล้วเราก็ต้องลงมาจ่ายตรงนี้ที่เดียวนะคะ โอ้ยจานใหม่ก็อยากได้ ฮะ โอ้ยเซตนี้น่าจัดมาก ร้องเพลงอะไรคะ ร้องเพลงอะไรคะ อ๋อ เอาเท้ามาลูบหัวหมามีเลยหืม <laughs> ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็เราก็ได้เตียง ได้ที่นอน แล้วก็ that's it แค่นี้ อ๋อ หมอนอีก2ใบ เบ็ดเสร็จ ก็จ่ายไปประมาณ 5,500 ยูโรนะคะ ก็ daddy ก็ หมดแรงแล้วไม่มีแรงเดินดูอะไรต่อแล้ว <laughs> daddy บอกหมดพลังหมดแรงหมดตังค์ <laughs> EP นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า หมดแรงเหมือนกันค่ะ ก็ที่บอกว่าติดอะไรก็ติดเรื่องเงินนี่แหละที่ถึงรอมาปีหนึ่งนะคะ เพราะว่า daddy ก็เป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะ จะซื้อของอะไรแพงๆก็ต้องเก็บกันนิดนึง เพราะว่าคือ daddy เขาก็มี เงินเขาแยกเป็นสัดส่วนมาก คือเขาวางแผนการใช้เงินดีมาก ก็คือ อันนี้เงินเก็บไม่ยุ่ง เงินนี้เก็บไปเที่ยวไม่ยุ่ง เงินนี้ไว้ใช้จ่ายในบ้าน เงินนี้ค่ารายจ่ายที่ fix แต่ละเดือนแต่ละเดือน เพราะเงินที่จะซื้ออะไร extra ก็เลยต้องแบบ ค่อยๆสะสมเอานะคะ เนาะ แล้วก็บางเดือนเงินที่แบบจะต้อง <laughs> เงินที่แบบว่า ไหนจะไปเที่ยวอีก ไหนจะไปนู่นไปนี่คือแบบรายจ่ายเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็ไม่เรียกร้องแล้ว เพราะว่า อย่างเตียงเก่า daddy เขาก็ซื้อแบบของแพงมากแล้วเตียงเก่า daddy ก็เกือบ 7,000 ยูโร แต่ว่าคือมันนานแล้วด้วยความที่มันนานมันก็เป็นแอ่งเนาะ แล้วเรารู้สึกนอนแล้วมันไม่สบาย เขาก็เปลี่ยนให้เรา แต่ว่านั่นแหละก็รอนิดนึงถ้าจะเอาของดีๆเนาะ ก็โอเครอได้รอมาปีหนึ่งเองค่ะ <laughs> นะคะ โอเค ฟินลี่ อย่าลืมกดอะไรคะ อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กดอะไรอีก
กดให้ฟินลี่หน่อยค่ะ
กด sub อะไรอ่ะ
Subscribe กดให้ฟินลี่หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ hug hug จุ๊บจุ๊บ hug hug ค่ะ ไหน hug hug โอเค bye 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 วันนี้เหนื่อย เมื่อกี้งอแงเหนื่อย ไม่มีอารมณ์อ่ะ daddy hug hug <laughs> จุ๊บจุ๊บ ฟิลลี่อ่ะฟิลลี่ hug hug เออโอเค จุ๊บจุ๊บไหมจุ๊บจุ๊บ mini hug จุ๊บ bye bye สวัสดีค่ะสวยๆ สวัสดีค่ะสวยๆ เออไม่อันนั้นมันตบมือแล้ว สวัสดีค่ะสวยๆก่อนเลย สวัสดีค่ะสวยๆ ค้างไว้ค้างไว้ สวัสดีค่ะ โอเค bye bye ค่ะ